JBL เปิดตัวหูฟังไร้สายรุ่นใหม่ที่จะทำให้คุณตกใจกับคุณภาพเสียงและความสะดวกสบาย ด้วยชื่อ JBL Tune 730BT รุ่นนี้เป็นการอัปเกรดที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับผู้ที่รักเพลงและสไตล์ แต่ที่น่าสนใจคือหูฟังรุ่นนี้ไม่ใช่เพียงแค่อุปกรณ์เสียงที่ดีเท่านั้น แต่ยังมีความสามารถในการเชื่อมต่อที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย ด้วยการรองรับ Bluetooth 6.0 และมาตรฐาน LE Audio ผ่าน LC3 codec คุณสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้อย่างราบรื่นและประหยัดพลังงาน ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการใช้งานที่มีประสิทธิภาพ ในเรื่องของคุณภาพเสียง JBL Tune 730BT จะไม่ทำให้คุณผิดหวังด้วยไดรเวอร์ dynamic ขนาด 40 มิลลิเมตรที่สร้างเสียงแนว JBL Pure Bass ที่โดดเด่น พร้อมระบบลดเสียงรบกวน AI Noise Reduction ทำให้คุณสามารถสนุกกับเพลงและฟิล์มโดยไม่มีการรบกวนจากภายนอก และนี่คือสิ่งที่ทำให้หูฟังนี้เป็นหูฟังที่คุ้มค่าการใช้แบตเตอรี่ที่ยอดเยี่ยมด้วยเวลาการใช้งานถึง 76 ชั่วโมงต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง และยังมีระบบชาร์จเร็วที่ช่วยชาร์จเพียง 5 นาทีเพื่อฟังเพลงต่ออีก 5 ชั่วโมง คุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการใช้งานที่ยาวนานและการรอชาร์จแบตเตอรี่อีกต่อไป JBL Tune 730BT ยังมาพร้อมกับความสามารถในการเชื่อมต่ออุปกรณ์พร้อมกัน 2 เครื่องรวมถึงฟีเจอร์อัจฉริยะจาก Google และ Microsoft ที่ทำให้การใช้งานง่ายขึ้น หูฟังรุ่นนี้พร้อมให้เลือกในสีดำขาวและน้ำเงินพร้อมกับความสะดวกในการพับเก็บทำให้เหมาะสำหรับการใช้ในกิจวัตรประจำวัน แต่ที่น่าสนใจคือราคาเปิดตัวของ JBL Tune 730BT ในญี่ปุ่นอยู่ที่ 13,200 เยน ประมาณ 2,700 บาท ซึ่งเป็นราคาที่เหมาะสมสำหรับคุณภาพและความสามารถที่ได้รับอย่างไรก็ตามการเปิดตัวในประเทศไทยยังไม่มีข้อมูล ดังนั้นอย่าลืมติดตามข่าวสารเพื่อได้รับข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับการเปิดตัวในประเทศไทย คุณคิดว่าหูฟังรุ่นนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับคุณหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น มาร่วมกันอภิปรายเกี่ยวกับการเปิดตัวของ JBL Tune 730BT และแบ่งปันความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับคุณภาพเสียงความสะดวกสบายและความคิดเห็นเกี่ยวกับราคา